สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับวันนี้ได้มีโอกาสมาที่สำนักปู่เทพนะครับพี่น้องครับ มาหาแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567พี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาครับพี่น้องตามมาเดี๋ยวพาไป เบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับ
นับกันเถอะ
สวัสดีครับปู่ครับ
ครับ สวัสดีไปยังพี่น้อง FC ที่นี่วิถีชาวบ้าน บ่าวเชียงคานหวยแม่นในถิ่นเกิด วันนี้รวม YouTube นะครับแอดชุมชนตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้เป็นโค้ง
ของสุดท้าย
หักศอกเลย ไม่ใช่โค้งสุดท้ายเป็นโค้งหักศอก
โค้งศอก
จะคว่ำจะล้ม ก็รอดู นะครับสวัสดีไปยัง FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม ทางช่อง YouTube อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่
12 10 13 13ครับ
13 นะครับ 13 มีนาคม
ครับผม
2567 เหลืออีก 3 วันครับลอตเตอรี่หมดแล้วหรือยัง หากหมดแล้วตามไปดู ตามไปเบิง ว่าลอตเตอรี่ที่เราจะ เสี่ยงโชคหมดแล้วหรือยัง ขอบคุณที่ ติดตามชมปู่เทพ ขอบคุณที่ไม่คอมเมนต์ นะครับ ด่าปู่เทพ นะครับ วันนี้มีแนวทาง
ครับ
เอาแนวทางกี่อย่างว่ามาครับ
เอา ทุกอย่างครับทั้งหมดแล้วครับปู่ครับ
เอาทุกอย่างปู่เทพจะรวมหวยให้
ใช่ถูกต้องครับผม
รวมหวยให้พี่น้อง ที่นี่วิถีชาวบ้านบ่าวเชียงคานและ หวยแม่นในถิ่นเกิดครับ พี่น้องพร้อมที่จะได้ ความร่ำรวยไปกับปู่เทพหรือยัง ฟังนะครับ หากแม้น หวยมันออกตัวนี้เนี่ยที่ผมพูดเนี่ย พี่น้อง ร่วม เอากองยาว ไปตีให้ตาจันตาเซหลักกิโลให้โชค พร้อมๆกันกับปู่เทพไหม หากออกตัวนี้พี่น้อง นี่40 409
เม็ดเดียว
นี่คือเป็นเลขของ ตาจันหลักกิโลให้โชค วิถีชาวบ้านบ่าวสิงคานหวยแม่นในถิ่นเกิด ขออภัยนะครับ ปู่เทพไม่ได้เอาเลขใครมาออก เพราะก่อนหน้านั้นเราออกอยู่ที่หลักกิโลให้โชค
อืม
นะครับมนตการพารวยเจ๊ตังคนภูไทยนะครับ เจ๊ตู่พารวยและพี่ใหญ่ของเราคนสุรินทร์ทีวีเป็นคนทำคลิป ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ไว้เป็นหลักฐาน วันนี้เลยมาสรุปโค้งสุดท้ายให้กับ FC ผู้ที่ไม่ได้ดูในช่องวิถีชาวบ้าน ที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคานหวยแม่นในถิ่นเกิดครับ ฝากไว้ถ้าออก 409 0904 ขอคนละ1 บาทนะครับ
ครับ
เพื่อจะไปจ้างกองยาว ผลไม้ไปเลี้ยงตาจันตาเซยายมีหลักกิโลให้โชคครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 แชะนะครับแคปหน้าจอ
แคปแคปแคปสาธุสาธุ
ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะสรุปหวยทิพย์สถานปู่เทพลุ่มน้ำห้วยทับทัน ก่อนอื่นปู่เทพฝันดีมากครับ ฝันเห็นพ่อหลวงเรารัชกาลที่ 9 นะครับ
โอ้โหสุดยอดครับพี่น้องครับสาธุสาธุ
สาธุเด้อฝันเห็นพ่อหลวงเด้อพี่น้องครับ
ท่านทรงคำนว
อืม
อืม
ณสูตรให้ปู่เทพ
ถือว่าสัญญาที่ดี
แล้วก็โยนให้เลย
อืม
โยนให้เลย
ค่ะ
โยนปั๊บผมก็ตื่นนะครับ ผมก็ตื่น
อืม
นอนไม่หลับเลยครับ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะครับ ได้เห็นแต่รูปภาพพระองค์ท่านนะครับ แต่วันนั้นฝันถึงพ่อหลวง
อืม
คำนวณสูตรหวย
อือหือ
นะครับ
คำนวณแล้วก็โยนให้ปู่เทพ่
ใช คำนวณ
ครับ
แล้วก็โยนให้ผมเลย10
อืม
ตัวเลยนะ0 ถึง 10ผมก็เปิดดูปุ๊บ้
โอ
อ้าวตื่นเลยครับ จะรอฝันต่ออีกให้มันต่อเนื่องเหมือนหนังจะฉายไม่ได้เลย
มิดจัด
คิดว่ามีโชคแล้วแหละ ถ้าฝันเห็นในหลวงต้องมี9สิ
คิดว่า
มีเก้า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โยนให้ไม่รู้ว่าจะแปลอะไรหรือว่าเลขปู่เทพเข้าแล้ว
อื
อืม
ม
เอาตัวนี้แหละ
ค่ะ
แกว่าอย่างนี้นะ แกคำนวณสูตรหวยเสร็จ แกก็เอาเลขผมเนี่ยไปดู
ค่ะ
อืม
แกก็เอาขึ้นบอร์ดเลยเอาตัวนี้แหละแกชี้เงี้ย
อื
โอ้
ม
นะครับ
ปูเลยมั่นใจเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าอย่าเชื่อผมจงงมงายเด้
ค่ะ
ครับเป็น
เราไม่ได้
ส่งเสริม
แอบอ้างเบื้องสูง
ค่ะ
ครับ
เป็นเพียงความฝันนะครับทุกคนทั้งประเทศรักพ่อหลวงหมด
ค่ะ
แม้แต่ปู่เทพก็ยังรักนะครับ
ค่ะ
หวยปู่เทพนะครับหางมังกรสรุปให้เลยนะครับ
ครับสรุปเลยครับผม
045นี่มาจากไหน045มาจากอ่างมังกรครับ
ค่ะ
ครับ
ชัดเจน
แคปเลยนะคะทุกคน
045มาจากอ่างมังกรครับพี่น้องอย่าว่าเหล็กมันหลายเด้ถ้าชอบของปู่เทพอย่าตัดทิ้งนะครับ
ครับ
อย่าทิ้งแม้แต่ตัวเดียวงวดนี้ท่านจะเสียใจครับเรารวยไปพร้อมกันนะครับ 05 ปู่เทพวงกลมให้แล้วนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวรองเนาะปู่เนาะ
ครับ54นะครับ วงกลมให้แล้ว
ตัวนี้คือเน้นเลยใช่ไหมปู่
ครับ04ก็วงกลมให้แล้ว
ครับ
ก็เขียนให้หมดแล้ว นะครับมีแค่นี้พี่น้อง05 04แล้วก็
ค่ะ
54กลับด้วยนะครับกลับด้วยถ้าไปแล้วอย่างเดียวไม่ได้ต้องกลับด้วย
อืม ครับ
แล้วเลข415นี้มาจากไหน ก็คือผมไม่มั่นใจว่าเลขหางมังกรผม ว่ามันจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจน
ครับ
ผมก็เลยใช้เสียงทายแบบสูตรโบราณ
ค่ะ
ครับผม
ใช้หางเทพเจ้าพญามังกรพันปีตักเม็ดข้าวสารครับ
โอ้โห
ค่ะ
ได้415เม็ด
อื
ค่ะ
นับแล้วครับช่อง
ม
อืมสุดยอดจริงๆค่ะ
ใหญ่ๆถ่ายทำหมดแล้ว
โอ้
ได้415เม็ด
ค่ะ
มันเป็นเรื่อง
นะครับมัน
400
เป็นเรื่อง
ตรงกันเลยนะครับถ้ากลับก็จะเป็น154เหมือนกัน
ตรงกันเลย อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมทำให้มันสวย
อืม
ค่ะ
เป็น
อืม
415พี่น้องทุกท่าน
อืม
เป็นตัวเดียวกันเลย
ที่ดูปู่เทพ ในงวดที่ผ่านมาปู่เทพฟาด
ค่ะ
41 บีบให้ลั่นคั้นให้ตาย
อืม
ครับ
แต่มันออก03กับ79เจ็บไหม เจ็บ ฉะนั้นปู่เทพก็เลยขอแก้ตัวแบบเจ็บๆให้ท่าน
โอเคตัวไปเจ็บๆนะครับ
เจ็บๆเลย
ครับเจ็บๆเลยท่านอย่าลืม41ปู่เทพนะ
อืม
และท่านก็อย่าลืม51ปู่เทพด้วย
ครับ
ค่ะ
ออกได้ทั้งหมดเลยครับ
ได้ยินแล้วนะคะทุกคนแคปหน้าจอเลยค่ะ
ที่พิเศษนะปู่35พิเศษคือยังไง
พิเศษ 35 เพราะว่าเลข3เลข0มันมีเลข35อยู่ในอ่างมังกร
พิเศษเลย อื
อืม
ม
ตัวเลขเขียนบรรจงไว้เลยจะมี30ปั๊บอยู่ในตัวเลข3เลข0มันจะเขียนว่า35
ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
ผมให้ทุกท่านไปก่อนแล้วคือซื้ออะไรก็ได้
ขอให้ม
ขอให้มี5งวดนั้นใช่ไหม
ี
ครับผม
ใช่
คือ53กับ54ลืมหรือยังพี่น้องลืมคลิปที่นี่วิถีชาวบ้านและหวยแม่ในถิ่นเกิดและบ่าวสังขารแล้วหรือยัง หลังจากหวยออกปู่ให้ไปแล้ว
ใช่
3553
ครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
4554 ครับวันนี้ยังยืนยันตัวเดียวอยู่นะ
ตัวเดียว
ค่ะ
อืม
ครับ
ตักข้าวสารก็ได้4554
ใช่ยังยืนยันตัวเดียวอยู่แต่ว่าวันนั้นให้หวย2ตัว
ตัวเดิม เออ ยังอยู่ตัวเดียว ครับ
ครับ
แต่วันนี้เราเพิ่ม
เพิ่มศูนย์
0 กับเพิ่ม1ให้
ศูนย์
อืม
ใช่ครับ
เท่านั้นเองไม่น่าเกลียดนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ใครจะหาว่าปู่เทพคือให้หวยหลายแท้
อืมบ่หลายนะคะ
บ่หลายครับ
บ่หลาย
แค่เพิ่มตัวหนึ่งเขามาให้มันเป็นสามตัว
ตัวเดียวให้มันครบ3ตัว
ค่ะก็ถือว่าได้สามตัว
จากนั้นเราก็ตัดให้เท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าออกมานี้นะครับ415หรือ054พี่น้องเตรียมดูใหม่พัชรีไปพร้อมกันเลยที่นี่ครับ
อื ม
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ
อืม
ถ้ามันออกจริงๆนะ
้ ครับผม
ยังเก่งกับ 200,000 300,000 นะครับ
แมน
ค่ะ
เฉพาะลายปู่เทพ 1,441 คน
อืม
จัดไป
อืม
ค่ะ
โอ้
ครับ
แห้งๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องเฮา
และพี่น้องที่กำลังดูช่องวิถีชาวบ้านอยู่ หวยแม่ในถิ่นเกิดหรือบ่าวเชียงคาน จัดช่วยกันกับปู่ไหม
ช่วยครับผมช่วย
ช่วยค่ะ
จัดช่วยกันกับปู่ไหมถ้ามันออกจัด
ค่ะ
ครับผม
ไปใหม่พัชรีที่นี่
ครับผม
โอ้สุดยอดครับพี่
นะครับ
ฟังเด้อค่ะทุกคนรุ่นแล้วก็
น้องครับ
รุ่น
ให้เป็นแนวทางนะคะ
เพราะว่ามันจะมีงานใหญ่อยู่
อืม
นะครับถ้าออกงวดนี้
อ๋อ
นะครับงวดหน้าต้องออกอีก
อืม
พองวดหน้าก็ต้องวันที่1ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
หลังจากวันที่1เสร็จ ถ้าออกงวดนี้เนี่ย ได้พุทธาภิเษกวันที่20 เมษายนแน่นอน
20 เมษา
หลังสงกรานต์
อืม
แล้วก็มีงานใหญ่แน่นอน
เนาะ
ค่ะ
อืม
จะเร่งให้มันทัน 3-4 งวดเนี้ย
อืม
อืมส
อืม
คืองวด
า
สาธุสาธุ
วันที่16 มีนา
ครับ
แล้วก็วันที่1 เมษายน
ครับผม
16 เมษายน
ค่ะ
นะ
ครับ
3 งวดเนี่ย จะให้มันเสร็จหมดเลยทุกอย่าง
อืม
แล้วก็มีเงินพร้อมที่จะเอาใหม่พัชรีมาเล่นฟรีให้พี่น้องดู
อืม
อ
ด้วย
โอ้โฮ
อืมือืม
ม
สุดยอดครับ FC ครับ
นะครับต้องเอาอย่างนั้นสิ
ค่ะ
อืม
ปู่เทพเขาบอกอย่างนั้น
อืม
เราก็จัดไป
อืม
โอเ
เอ
เอามันใหญ่
ค
อ
เลย
ครับ
ทำใหญ่เลย
นะครับเอามันใหญ่เลย
พี่น้องเฮา
ถ้ามันเข้านะครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าไม่เข้าอย่าบ่นปู่เทพล่ะ
ค่ะ
อืม
เสือความเล็กหน่อยเสียสาเสียสายได้ครับ เสือความพระเนี่ยเสีย150ก็ยังดีเด้
ครับ
นะครับเราให้ไว้ เป็นแนวทาง
เพื่อเป็นแนวทางนะปู่เนาะ
พี่น้องแคปหน้าจอ1 2 3 4แชะ5ครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
ถ้าไว้นานเขาจะปิดช่องแอดผมนะครับ
ครับ ครับครับผม
มีอะไรที่จะถามปู่เทพไหมชัดเจนไหม
มีอะไรบ้างถามหน่อยบอกเสีย
ปู่คิดว่างวดนี้น่าจะมากี่เปอร์เซ็นต์คะปู่
ล้าน%
อ่า
อ๋อ
อืม
แต่ยินเลยเด้อค่ะทุกคนว่า
ล้าน%เด้อ ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้ล้าน
นี่มาร้าน
ปู่มั่นใจ
เปอร์เซ็นต์นะคะปู่มั่นใจมาก
ครับถ้าว่า 10% 20% 100% หรือว่า500,000%
มันบ่เต็ม
ลุงน้องเฮากะสิพ่อกำกาตี
หืม
<laughs>
โอ้ย
ใจออกใจเหี่ยวเนาะ
อ่า
เมื่อกี้ตัวละล้านลูกศิษย์ผมอ่ะ
อืม
วิ่ง
เองสิ
4ตับแตกเลย
ค่ะ
มันออก03มันออก79
แล้วถ้าเป็นหวยวิ่งปู่มั่นใจตัวไหนมากที่สุดให้ FC แบบว่าไปเลยค่ะ
วิ่งศูนย์ปูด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 
อื
ศูนย์เลยใช่ไหมคะ
ม
ครับวิ่งสูงปูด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 ้
โอ
โอ้วิ่งศูนย์เนาะครับ
ปูด นะครับ
ค่ะ รูดศูนย์ไปเลย
หรือวิ่งหาปูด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 เนี่ย
โอ้
อ่าแค่นี้ห้ารองเนาะศูนย์เด่นเลย
เงี้ยลูดเลย ศูนย์เด่น
โอเค้
โอ
บ่มาศูนย์สิบอกินเข่า
จักมือ
เอา20 นาทีไปเพราะว่าเป็นโรคเบาหวานน้ำเด้มันต้อง <laughs> แม่นว่าล่ะ
โอเคนะคะ
โอเคครับ
พูดเล่นพูดเล่นนะครับ
สุดท้าย
มวนๆค่ะทุกคน
นะครับ
ก็
บอซีเรียสนะคะ
บ่มาศูนย์สิบ่กินข้าวสิกินก๋วยเตี๋ยวแทน
โอเคค่ะ
ครับ
นะครับ
ของสุดท้ายเนาะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณปู่เทพนะครับพี่น้องครับเพื่อมาให้แนวทางในการเสี่ยงโชค
ค่ะ
วันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับพี่น้องครับ จังได๋พี่น้องก็ มีคำเมืองสิเล่นกับคำเงินในกระเป๋าเนาะปู่เนาะ
ครับ
มีน้อยมีหลาย
ขอแก้ตัวแบบ
เจ็บเจ็บ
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 ครับ
ถ้า41มา ถ้า51มา มันเป็นเลขที่พี่น้องบ่มักใด
แม่นครับ
415มันเป็นเลขที่บ่ดัง
ค่ะ
ถ้ามันกลับมาล่ะ
ครับ
นะ
แม่นครับ น่าคิด
ถ้ามันกลับมาล่ะ สิได้เบิ่งไมค์พัชรีบ่น้อ
อืม
<laughs>
กสิเบิ่งตัวค่ะมีตั้งล้านเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ปู่เทพจะได้ดูไหม เพราะว่าเราต้องสร้างให้มันเสร็จ
ครับ
อืม
ด้านหน้าด้านหลัง ปีนี้เป็นปีมังกรแล้ว9มาแทบทุกงวดเลย
ครับ
อืม
หลังจากเกิดปีมะโรง ปู่เทพคนแรกนี่แหละที่บอกว่า96มาตลอดชาติ
<laughs> ตลาด
ใช่
ตลอดปีเป็นคนแรกด้วยที่พูด
อืมอืม
ผมพยายามหลบแล้ว หลบเลข9หลบเลข6มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม6มา5มา3มา แล้วพี่น้องจะว่าเหมือนปู่เทพไหม ตั้งแต่งวดแรกจนถึงงวดนี้
ค่ะ
9มา6มา3มา0มา5มา
ค่ะ
มันสิบ่มา90บ่มันสิบ่มา
อืม
อืม
50บ่มันสิบ่มา04บ่
อื
ครับแม่นครับ
แม่นบ่
มใช่ใช่
ครับ จัดไป
ค่ะ
พิเศษ3หาครับกับหา 4มัน
เศษ 35นะคะทุกคน ค่ะมันมานะคะสำหรับงวดวันที่1
โอเคครับขอบคุณครับ
มีนาคม 2567นะคะช่อง